สวัสดีค่ะ วันนี้แม่น้องอิคิวไปซื้อของมาเนาะค่ะเนาะ สิมาเฮ็ดกับข้าวอะค่ะ สิมาผัดวุ้นเส้น มื้อนี้ก็สิได้วุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้น มีวุ้นเส้น มีข้าวค่ะ ข้าว ก็จะมีกุ้ยช่าย กุ้ยช่าย แล้วก็ <laughs> มีมาม่าค่ะ อยากกิน กินมาม่า แล้วก็จะมีหมูบดจ้ะ หมูบด แครอทค่ะ แล้วก็จะมีไข่ค่ะ สิมาผัดวุ้นเส้นเนาะค่ะ มีปลาทู ซื้อของมาค่ะ สิมาเฮ็ดแนวกินกินเช้าเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่น้องอิคิวสิมาผัดวุ้นเส้นค่ะ มื้อนี้ก็หยุดอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ แม่น้องอิคิวสิมาผัดวุ้นเส้นจ้ะ นี่วัตถุดิบของเราค่ะ เดี๋ยวสิมาผัดวุ้นเส้นกินเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ใส่น้ำมัน บ่ทันได้กินข้าวเช้าค่ะ เพิ่งสิมาเฮ็ดนี่ล่ะ ผู้ใดก็อย่าเว้าให้พ่อเด่นเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าพ่อเด่นเพิ่นเฮ็ดคลิป เพิ่นเฮ็ดคลิป เพิ่นได้เงิน เพิ่นก็เลี้ยงแม่จันลาอยู่ค่ะ เพิ่นก็เบิ่งเนาะ เพราะว่าพวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะ เพิ่นให้อยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ออกสื่อ เพิ่นบ่ได้บอกผู้ใดว่าเพิ่นให้หรือบ่ให้อะค่ะ บ่อยากให้เว้าให้พ่อเด่นเนาะ เพราะว่าพ่อเด่นเพิ่นก็ใจดีเนาะ เพิ่นก็เบิ่ง เพิ่นเป็นลูกเขยแม่จันลา เพิ่นบ่ถิ่มดอกค่ะ เพิ่นบ่ถิ่มครอบครัวดอกค่ะ เพิ่นได้เงินมาเพิ่นก็ให้ เพิ่นก็ซื้อข้าวซื้อน้ำให้แม่ ให้แม่ขวัญกินค่ะ คนบ่ฮู้ก็สิว่าเพิ่นน่ะบ่ให้เงิน แม่จันลาเพิ่นให้ค่ะแล้วก็หนูมาเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศหนูเลี้ยงแม่หนูเลี้ยง ลูก ทุกคนน่ะค่ะแต่ว่าเพิ่นนั้นมักไปแบบเข้าป่าเข้าดงเพิ่นไปมักไปเก็บเห็ดจั่งซี้ค่ะ แล้วเพิ่นมักอยู่ของเพิ่นแบบนั้นเรือนซานก็ ลูกก็มีเบิดค่ะ เรือนลูกก็มีเรือนขวัญก็มีแต่ว่าให้แม่ไปอยู่เพิ่นก็บ่ไปค่ะเพิ่นอยากอยู่จั่งซั้นเนาะ เฮาบังคับเพิ่นบ่ได้ดอกค่ะเพิ่นอยากอยู่แบบนั้น บ่เคยทิ้งบ่เคย ทิ้งพ่อทิ้งแม่ค่ะดูแลตลอดค่ะเงินก็ส่งให้ใช้ตลอดค่ะแล้วก็พ่อเด่นเพิ่นเฮ็ดคลิปเพิ่นก็ เอาให้แม่จันลาใช้ค่ะ จั่งคนบ่ฮู้ก็ว่าเพิ่นเนาะ จั่งของพวกเราครอบครัว ของพ่อเด่นจั่งซี้เพิ่นก็มาเป็นลูกเขยแม่จันลาเพิ่นก็ให้แม่จันลาใช้อยู่ค่ะ ก็คืออยากให้เข้าใจกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ พ่อเด่นแล้วเอาให้แม่จันลาใช้อยู่ค่ะ เงินเฮ็ด YouTube วงการเฮ็ด YouTube นี่เขาเจ้าสิรู้กันเบิดล่ะค่ะบ่ต้องให้เพจอื่นแบบ มาเว้าใส่ร้ายพ่อเด่นดอกค่ะเพราะว่า พ่อเด่นน่ะเพิ่นก็ดูแลน้องอิคิว ดูแลแม่จันลาดูแลครอบครัวของพ่อขวัญน่ะค่ะ เพิ่นเอาให้อยู่แต่เพิ่นบ่ได้ออกสื่อค่ะเพิ่นก็เอาให้ใช้ตลอดนั่นล่ะ เพิ่นก็มาสร้างมาสาอยู่ บ้านเนาะเพิ่นก็เลี้ยงดูครอบครัวพ่อขวัญน่ะค่ะ ก็อยากให้ FC เข้าใจเนาะบ่อยากให้ว่าให้พ่อเด่นหลาย เพราะว่าคนเราน่ะถ้าเฮ็ดความดีน่ะบ่เปิดเผยก็ได้ค่ะ ก็อยากให้เข้าใจ เพิ่นบ่อยากบอกเพิ่นบ่อยากเว้าซื่อๆอะค่ะเพิ่นก็ ดูแลครอบครัวแทนแม่ขวัญเนาะดูแลทุกคนแทนแม่ขวัญแม่ขวัญก็บ่เคยทิ้งให้ พ่อให้แม่ลำบากให้ลูกลำบากหรอกค่ะ ก็คืออยากให้ เข้าใจเนาะโอเคมาเบิ่งกันแม่ขวัญผัดวุ้นเส้นต่อเนาะค่ะเนาะ คนเฮาคันเฮ็ดความดีอะบ่จำเป็นต้องออกสื่อก็ได้ค่ะ แม่จันลาน่ะ หนูอะทำงานมา หนูเลี้ยงทุกคน หนูส่งเงินให้ทุกคน บางคนก็บอกว่า ให้แม่ไปเก็บเห็ด กินเห็ด กินหญ้า เพิ่นมักของเพิ่นแบบนั้นค่ะ ความมักของไผของมันเนาะ เพิ่นมักใช้ชีวิตแบบจั่งซั้น เฮาก็บอกเพิ่นบ่ได้ความสุขของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มักบ่คือกันค่ะ ก็อยากฝากบอก FC นำเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องไปเว้าให้พ่อเด่น
เปิดพัดลมหรอบ่
ได้แล้วบ่ เสร็จแล้ว มากินเด้อ ก็บ่อยากให้เว้าให้พ่อเด่นหลายค่ะ พ่อเด่นเพิ่นเป็นคนใจดี เพิ่นดูแลครอบครัวแทนแม่น้องอิคิวค่ะ จั่งคนอื่นบ่ฮู้ก็เว้าให้เพิ่นจั่งซี้ค่ะ เนาะ ก็อยากฝาก FC ทุกคนค่ะ ขอบคุณ FC ทุกคนที่เมตตาน้องอิคิว ที่เมตตาแม่น้องอิคิวนะคะเนาะ ขอบคุณ ก็คือทุกคอมเมนต์นั่นแหละค่ะ ขอบคุณที่คอมเมนต์มาเนาะค่ะเนาะ แม่น้องอิคิวแบบบ่ได้ว่าอิหยังค่ะ เดี๋ยวแม่น้องอิคิวเฮ็ดกับข้าวต่อก่อนนะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ นะคะ